สวัสดีครับ ไอดินฟาร์มหนูนา อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬนะครับ ผู้ใดได้ใช้ตัวนี้บ่นะครับ ตอนนี้ ช่วงนี้ไผใช้ดีบ่ดีก็มาแชร์ความรู้กันนะครับเนาะ ไอดินนะครับ ใช้ตัวนี้มาก็รู้สึกว่า เห็นความงามของหนูนะครับ เห็นความงามของหนูนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นวิตามินนะครับ วิตามินรวมสำหรับไก่ เป็ด นก สุกร และปลานะครับ ซึ่งหนูเขาบ่เขียนไว้ แต่ว่าก็น่าจะให้กินได้คือกันนะครับ ให้กินได้คือกัน ส่วนสรรพคุณนะครับ สรรพคุณก็ตามนี้นะครับ ตามนี้ เดี๋ยวลองอ่านเล่นๆ ไปนะครับ สรรพคุณของเพิ่น เดี๋ยวผมจะอ่านฟังคร่าวๆ เนาะ ใช้เสริมวิตามินในอาหารนะครับ ในอาหารหรือในอาหารสัตว์หรือละลายน้ำดื่มนะครับ หรือละลายน้ำดื่ม กะความดีของเพิ่นนะครับ สรรพคุณของเพิ่น เพิ่นก็จะบอกว่านะครับ เสริมสร้างภูมิต้านทานให้แก่สัตว์นะครับ บำรุงร่างกายให้แข็งแรงนะครับ บำรุงร่างกาย เร่งการเจริญเติบโต บำรุงให้สัตว์มีการเจริญพันธุ์นะครับ ก็คือมีการกระตุ้นให้มีการผสมพันธุ์นะครับ เจริญพันธุ์ประมาณนั้นหรือเปล่านะครับ เสริมสร้างรังไข่นะครับ เพิ่มอัตราการผสมติด เพิ่มอัตราการผสมติด เพิ่มจำนวนลูกต่อคอกนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพการสืบพันธุ์ของตัวผู้ ช่วยลดความเครียดนะครับ อันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงอากาศนะครับ การทำวัคซีนนะครับ การเคลื่อนย้าย การที่สัตว์อยู่รวมกันอย่างหนาแน่นนะครับ เนี่ย ใช้ในการเตรียมตัวสัตว์เพื่อเข้าประกวดหรือแข่งขันนะครับ ตัวนี้นี่ ยาตัวนี้เนี่ย ผมก็ว่าน่าจะเข้าล็อกนะครับ เอามาให้หนูเฮากิน ซึ่งผมเบิ่งว่าความงามความหยังมันก็โอเคขึ้นมานะครับ วิธีอัตราส่วนของเพิ่นก็จะประมาณนี้นะครับ ผสมอาหารสัตว์นะครับ 500 กรัม ผสมอาหาร 500 กรัมก็ประมาณกันนี่ถุงหนึ่งนะครับ ถุงหนึ่งผสมอาหาร 200 กิโลนะครับ 200 กิโล เฮาก็คิดเอานะครับ หัวอาหารเฮาสอบหนึ่ง 30 โลนะครับ คูณเอาว่าได้จักสอบนะครับ จั่งสิได้ 200 โลต่ออันนี้ถุงหนึ่งนะครับ ซึ่งเฮาก็บ่ได้เป๊ะตามนั้นเนาะครับ คือผมก็ตักมาก็ห้วยเทใส่เลยนะครับ ก็น่าจะอัตราส่วนน่าจะเข้มข้นกว่านะครับ 500 ต่อ 500 กรัม ก็คือครึ่งโลต่อ 200 กิโลนะครับ ครึ่งกิโลต่อ 200 กิโลนะครับ ให้สัตว์กินติดต่อกันนะครับ สัปดาห์ละ 3-5 วันนะครับ สัปดาห์ละ 3-5 วัน ก็คือมื้อเว้นมื้อหรือเปล่านะครับ มื้อเว้นมื้อก็ได้นะครับ ละลายน้ำนะครับ 1 กรัมนะครับ 1 กรัม ละลายน้ำ 2 ลิตรนะครับ 1 ถึง 2 ลิตร ให้สัตว์กินติดต่อกันนะครับ สัปดาห์ละ 3 ถึง 5 วันนะครับ สัปดาห์ละ 3 ถึง 5 วัน ก็เกือบๆ มื้อเว้นมื้อ ของเฮาก็เอาแต่ความสะดวกแล้วกันนะครับ มื้อสองมื้อสามมื้อเทื่อหนึ่งก็ว่ากันไปนะครับ <coughs> คำเตือน เก็บในอุณหภูมิที่ อุณหภูมิไม่ให้ถูกแสงแดดหรือความชื้นนะครับ ก็นี่นะครับ ไอดินใช้ตัวนี้ บางคนก็ยังบ่ทันลองนะครับ บางคนบ่ทันลอง ซึ่งจะเห็นความสวย ความสวยความงามของตัวหนูนะครับ ของตัวหนู แล้วก็ความเชื่องนี่ก็มีมานะครับ หนูตัวนี้ยังบ่ทันถึง 2 เดือน บ่อเนี่ย เดี๋ยวจะให้เบิ่งหนูบ่อเนี่ย วันที่ 1 กุมภานะครับ 1 กุมภา มีตัวหนึ่งเป็นหวัด บ่ทันแยกนะครับ พวกนี้จะโตมุกโตงามนะครับ โตเพิ่นจะมุกจะงาม ขนจะเงานะครับ ขนจะเงา ครับ พวกนี้เป็นบ่อหนูรุ่นนะครับ หนูรุ่น แยกรอลูกค้านะครับ แยกรอลูกค้า บ่อนี้เป็นหนูน้อย เพิ่งแยกออกจากแม่นะครับ หนูเดือนนะครับ ก็เห็นความแตกต่างนะครับ เห็นความแตกต่างหลังการใช้ แต่ว่าบ่ค่อยได้มาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ บ่อนี้เป็นตัวผู้นะครับ 2 เดือนครึ่งนะครับ 2 เดือนครึ่ง ก็รู้สึกว่าความแตกต่างของเพิ่นก็ให้เห็น มีให้เห็น ก็เลยอยากมาบอกต่อนะครับ อยากมาบอกต่อวิธีการใช้ ไอดินผสมอาหารเลยดอกนี้นะครับ บ่ผสมน้ำให้แล้ว ผสมน้ำมันกินบ่เบิดแล้วมันอยากบูดนะครับ มื้อนี้ลองผสมอาหารให้เลย ผสมคลุกกันไปคลุกกันมา มันก็น่าจะเข้ากันคือเก่าแล้วครับ เนี่ย มันก็เป็นฝุ่นอยู่เนี่ย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ตอนตักก็สั่นอันนี้ขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ ให้เพิ่นเข้าเนื้อหัวอาหารไปนะครับ ส่วนหัวอาหารนะครับ ไอดินให้ผสมนะครับ โดยให้ 18% นะครับ บวก 12 นะครับ บวก 12 บ่อใดเป็นหนูน้อยก็จะหัดกินตัวนี้มานะครับ หัดกินตัว 12 เนี่ย เพราะว่าคันมาให้ใหญ่แล้วจั่งมาให้กิน 12 นี่ เพิ่นจะบ่ค่อยกินนะครับ เว้าง่ายๆ คือ 12 นี่ สารอาหารมันบ่มี หนูมันบ่อยาก มันบ่แซ่บนะครับ กากมันหลายนะครับ กากมันหลาย แต่คันเฮาหัดให้กินมาแต่น้อย หัดให้กินมาแต่น้อย มันก็จะ เว้าง่ายๆ คือใหญ่มามันก็จะกินนะครับ แต่ว่าคันไปให้กินตอนใหญ่นี่เพิ่นบ่อยากกินนะครับ เพิ่นบ่อยากกิน ส่วนเบอร์ 12 นี่ 12% นะครับ แต่ว่าตัว 18% นี่กินดีนะครับ กินดี หอมนะครับ หอม สารอาหารมันหลายครับ สารอาหารมันหลาย หนูมันก็กินดีนะครับ หนูใหญ่เฮาบ่จำเป็นต้องให้เน้นตัวนี้หลายนะครับ บางมื้อเฮาก็เกลือแต่หนูน้อยนะครับ ซุมนี่ ซุม 18% นี่ ให้แต่หนูน้อยกินนะครับ ให้แต่หนูน้อยกิน ก็บางมื้อก็เอาตัวนี้มาผสมแหน่ ส่วนหนูใหญ่นะครับ โดยอัตราส่วนก็คือให้ 18% นี่ถ้วยหนึ่ง ต่อ 12% สามถ้วยครับ เอาให้กินอ่อยซื่อๆ นะครับ ตัวนี้อ่อยซื่อๆ หนูใหญ่บ่จำเป็นต้องเน้นนะครับ หนูน้อยก็กลับกันนะครับ ตัวนี้ 18% สามถ้วย 12% ถ้วยหนึ่งครับ กลับกันครับ ส่วนซุมใหญ่แล้วบ่จำเป็นต้องเร่งมัน ก็คือให้ 12% นะครับ ให้โปรตีน 12% โดยการเสริมตัวนี้ไปนะครับ เสริมตัวนี้ไป คันให้แบบบ่อันนั้นก็น่าจะได้จักเดือนหนึ่งนะครับ บ่ต้องให้หลายนะครับ บ่ต้องให้หลาย แต่ว่าของผมให้เทิงไก่เทิงหนูครับ เดือนหนึ่งก็น่าจะเบิดสองซองครับ เดือนหนึ่งน่าจะเบิดสองซอง เพราะว่าให้เทิงไก่เทิงหนู ผสมน้ำให้ไก่พร้อมนะครับ ผสมน้ำให้ไก่ เอา โอเคครับผม ความรู้มีอิหยังดีๆ ก็มาแจกมาจ่ายกันนะครับ พี่น้องชาวเลี้ยงหนูของเฮา เอาครับผม แค่นี้ คลิปนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ